อ่ะวันนี้นะครับจะพามา ดูเครื่องที่ หลีดหักเนาะนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ นี่นะครับ แผ่นหลีดที่หัก อยู่ข้างในนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ ใช้ใช้แผ่น คาร์บอนมามาแปลงเอานะครับเพราะว่า ตอนนี้ผม ไม่มีอะไรนะครับ เจ้าของเครื่องเขาอยากได้เครื่อง อใช้พรุ่งนี้นะครับ นี่เป็นหลีด หลีดของ วิกเตอร์หรือว่า วี อาร์ นี่แหละนะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับหลีด คาร์บอนนะครับแปลงของมอไซค์ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องนะครับใส่คาร์โบสตาร์ทเครื่องดูนะครับ